แล้วที่พอตายไปแล้วกลายเป็นผีไอ้คำว่าผีที่ว่าเนี่ยคือภาวะของการเป็นเปรต
ครับ เปรตใช่
ว่าเป็นเปรต
เปรตเนี่ย มันแปลว่าผู้ล่วงไปแล้วก็คือคนที่ตายแล้วนั่นแหละเขาเรียกว่าเปรต
ใช่
อ่าครับ
เนี่ยพูดถึงเรื่องเปรตเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในภพภูมิที่บอกว่าเป็นภพภูมิที่ใกล้เคียงใกล้ชิดกับมนุษย์ที่สุด
อืม ครับ
ถูกไหม
ครับ
ก็คือภาวะของการเป็นผีเนี่ยแหละ
อืม
ซึ่งมีหลายแบบมากเราเคยพูดถึงเรื่องภพภูมิไปแล้ว
ครับผม
เปรตนี่มีเพียบเลย
อืม
ใช่ไหมคราวนี้เนี่ยมันช่วงเนี้ยคือเริ่มตั้งแต่วันที่ 1ป่ะ
ที่หนึ่ง
เดือนเนี้ยทั้งเดือน
เป็น
เป็นเทศกาลเขาเรียกว่าเทศกาลเปรตพลีเปรตพลีหรือเปรตพลี
ปล่อย เปรตพลี เปรตพลีเปตาแปลว่าผู้ล่วงลับไปแล้วพลีแปลว่าการ
อืม
พิทำพิธีกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อบูชาอะไรเขาประมาณนั้นแหละ
อืมอืม อืม
คำแปลมันความหมายมัน
เราจะเห็นว่าทางมหายานเนาะ
อืม
หรือว่าทางศาลเจ้า
ครับ
นะอย่างไปเล่งเน่ยยี่ไปศาลเจ้าเสือหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีเทศกาลเรียกว่าเทกระจาด
ครับ เฮกระจาอันนี้เคยได้ยินอยู่
ทำบุญทิ้งกระจาดอย่างเงี้ยใช่เราก็จะโดยดั้งเดิมก็จะมีหมวกสาน
อาทิตย์กระจาเคยได้ยิน ที่
ใหญ่ๆแล้วก็มีข้าวสาร
อืม ครับ
ไปทำบุญที่ศาลเจ้า
อืมทำไมเขาต้องเทกระจาดพี่มีความหมายไหม
คุณไหม ทำไมเนี่ยคือไอ้กระจาดที่ว่ามันคืออันนี้แหละไอ้หมวกสานนี่แหละ
อ่า ทำไมเขาต้องเท
ทำไมต้องเทก็คือว่ามันจริงๆแล้วมันอุบายทำให้คนได้ทำบุญในช่วงนี้คือมันมีความเชื่อว่าในช่วง1เดือนเนี้ย
อืม อ๋อ
เดือนที่เป็นเดือน7ของจีนเนี่ย
ครับ
เป็นช่วงเดือนที่ นรกเนี่ย
เปิดเหรอ
หรือสวรรค์เนี่ยเปิด
อ๋อเปิดโลก
ให้ดวงวิญญาณ
ได้เจอกัน
มาที่โลกมนุษย์
อืม
เพื่อที่จะทำให้ญาติเนี่ยได้ทำบุญ
อ๋อ
กับดวงวิญญาณญาติพี่น้องญาติโกโหติกาเรา มานี้ก็เลยเป็นช่วงเดือนนี้
เป็นเนื้อนาบุญของผี
มันเชงเม้งก็เปิดให้ญาติที่เสียชีวิตมาแล้วเหมือนกัน
คนละเรื่องกันอันนี้ถือว่าเปิดทั้งหมดเลย
อ๋อนี่เปิด
คือช่วงเดือนนี้เป็นช่วงที่แบบ ช่วงผีเฮี้ยนอ่ะเขาก็จะเปิดทั้งหมดเลยแล้วก็มากันให้หมดเลย
อัน
เพื่อให้ญาติได้
เชงเม้งนี่เปิดเป็นแบบ
เป็นคนๆนะเป็นบ้านๆอู้ไม่รู้
เป็น เป็น private
เป็น private โอเค
อืม
อันนี้เป็น public
ครับ
โอเค
อืมอย่าพูดภาษาอังกฤษกัน
เพราะ <laughs> คราวนี้เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะไอเทศกาลเปรตพลีเนี่ย
อืม
มันไม่เฉพาะมหายาน จริงแล้วในหินยานหรือว่าในแบบดั้งเดิมก็มีเพราะว่าในสมัยพุทธกาลเนี่ยพระเจ้าพิมพิสาร
โอ้นี่เลยสุดโต่ง
พระเจ้าพิมพิสารเนี่ย
การรับบุญ
ฝันอยู่ดีก็ฝันว่าเฮ้ยญาติของตัวเองอ่ะมาเป็นเปรตแล้วก็มาขอส่วนบุญ ก็เลยตกใจตื่นเช้ามาก็เลยบอกพระเจ้า พระเจ้าก็เลยโปรดเล่าเรื่องเปรตให้ฟัง
อืม
ว่าเป็นคือสิ่งไอ้ ดวงวิญญาณเนี่ยที่ว่าเนี่ยที่ใกล้เคียงมนุษย์ที่สุดเกิดจากมนุษย์มีหลายสาเหตุด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเทศกาลนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเป็นมหายานอย่างเดียว
มันครอบคลุมทั่ว
ครอบคลุมหมดเลยแม้กระทั่งช่วงที่พระอานนท์
อืม อืม
ตอนที่ยังไม่บรรลุเป็นพระอรหันต์
ครับ
ก็นอน แล้วก็ฝัน
อ่า
ใช่ไหมเพราะว่ามีเปรตตัวนึงสีเขียวๆมีเขี้ยวยาวๆ
เออ
แลบลิ้นมาเป็นไฟก็เลยตกใจ
เอามาก่อนมาก่อน
ตกใจแล้วก็ไปเล่าให้พระพุทธเจ้าฟัง
อืม อืม
มันก็เลยมีเรื่องราวต่อมาเป็นเรื่องกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่เคยได้ยินไหม มันมีอีกตำนานหนึ่ง
อืม
ที่ไม่รู้ใครก๊อปปี้ใครนะอันนี้คือตำนานคือเรื่องเล่าแล้วมันดันเหมือนกันเด๊ะเลย
คือไงพี่
นี่คือว่ามันเป็นเรื่อง ของเทพเจ้าองค์หนึ่ง
อืม
เรื่องมันมีเรื่องว่าอย่างนี้
มันคล้ายกันเลยเหรอพี่
โคตรเหมือนเนี่ยมันต้องมีใครสักคนก๊อปปี้ไปอ่ะเนี่ยมันมีตำนานว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง
มาแล้ว ครับ
นะปกติก็เหมือนอย่างเงี้ยรักใคร่แม่พ่อแม่ปกติ
อืม อืม
นะแม่ก็เอาข้าวมาให้ปกติ
เอาแล้วเริ่มเหมือนกันอีกแล้วอ่ะเล่าต่อเลยพี่
กำลัง ทำไร่ทำนาอยู่
อ่าไถนาไถนาอยู่
เหมือนกัน ก็เอาข้าวมาให้ปกติ
อืม
พอมาช้า
มันอันเดียวกันเป๊ะเลยนะเอาต่อเลย
มาช้าแล้วก็ลืมเอามา ก็เลยโกรธ
ลืมประมาณนี้ไม่ใช่อ่าเล่าต่อเลย
ประมาณเนี้ยแต่คือแต่ละตำนานแต่ละคนเล่าไม่เหมือนกันแต่มันว่ามูลมันเหมือนกันว่าเกิดจากว่าแม่เอาข้าวมาให้
ไม่เหมือนกัน อืม
ช้า ให้ไม่อิ่มหรืออะไรประมาณนี้แต่ละที่จะเล่าไม่เหมือนกันแต่มูลเหตุเหมือนกันเลยว่าสุดท้ายอันนี้ก็คือไล่ด่าแม่
อืม อืม อืม
แม่ก็เสียใจแม่ก็วิ่งไปตัวเองเนี่ยพอทำไปสักพักนึงก็เห็น
อืม อืม
ไปเห็นนกเห็นที่ลูกกับแม่แม่เอาข้าวอาหารมาให้ลูก
ให้ลูกอืม
เห็นสัตว์ต่างๆเนี่ยแม่ทำเพื่อลูกเกิดความสำนึกได้ว่าตายแล้วตะกี้เราตวาดแม่ไปเสียใจวิ่งตามแม่กลับไปปรากฏว่าก็ไปเห็นไปตวาดใช่ไหมแม่ก็ตกลงไปในน้ำแล้วหาแม่ไม่เจอปรากฏงมไปงมมาเจอท่อนไม้อยู่ท่อนนึง
อืม อืม อืม
หยิบท่อนไม้ท่อนนั้นขึ้นมาเราคิดว่าท่อนไม้นั้นคือแม่ตัวเอง เอากลับมาที่บ้าน
ครับ
แล้วก็ยังเสียใจและยังงงอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าเมียตัวเองยังไม่รู้
อืม
จะเอาไม้ไปทำฟืน
ครับ
พอผ่าฟืนขึ้นมาเปี้ยงเท่านั้นน่ะก็เลือดไหลออกเต็มเลย
อืมอันนี้ผมคุ้นอยู่คุ้นๆแล้วเริ่มคุ้นแล้ว
คุณแม่ พอเลือดไหลเต็มไปหมดเลยก็สำนึกได้ว่าเนี่ยคือแม่ตัวเอง
อืม
มันก็เลยเป็นที่มาของการเอาไม้แผ่นนั้นน่ะมาสักทำเป็นป้ายหลุมศพของคนจีนตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา
โอ้โห
เสร็จแล้วเขาก็มีความสำนึกแล้วก็มีความกตัญญูในทีหลังนะครับจากที่แม่ไม่อยู่แล้วก็จะมีลักษณะนุ่งขาวห่มขาวเป็นชุดกระสอบ คุณเริ่มคุณมานิดนึง เวลาคนจีนเนี่ยเวลาคนจีนตายใช่ไหมลูกหลานต้องใส่ชุดกระสอบ
อืม อืม
ใช่ไหมลูกทั้งหมดใส่ชุดกระสอบคันโคตรๆแล้วก็หลานชายคนโตซึ่งเป็นเหมือนกันไงก็เลยต้องใส่ชุดกระสอบ
อืม
เห็น
นึกออกปะ เนี่ยเป็นที่มาของตำนานเรื่องนี้
อืม
อ่า
นะแค่นั้นยังไม่พอพอเขาใส่ชุดกระสอบใช่ไหมก็จะเป็นสัญลักษณ์แห่งความกตัญญู
อืม
บังเอิญว่ามันมีที่หนึ่งมันมีเขียนเป็นป้ายบนหัวบอกว่า ไหว้เขาแล้วจะไม่จน
อืม
โอเคไหม งงไหมเนี่ย
งง
ตำนาน ก็มีการไหว้บูชาเพราะถือว่าคนคนนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งความกตัญญู
อืม
รักแม่อะไรประมาณนี้
อืม
โอเคไหมก็จะมีป้าย เขียนว่าถ้าไหว้จะไม่จน
อืม
ก็จะเป็นเหมือนที่อุ่นผีอะถ้าใครเห็นในศาลเจ้าสมัยโบราณจะไว้อยู่ข้างล่างเป็นผีแลบลิ้นยาวๆ
อ๋อ
แล้วก็เป็นใส่ชุดกระสอบนี่เป็นผี
อ่า
บางทีก็จะมีผีคู่ขาวดำ ก็ว่าไปแต่ตัวหลักที่เป็นใส่ชุดกระสอบเนี่ยคนก็จะนิยมเอาฝิ่นเนี่ยไปป้ายปาก เป็นการบูชา แล้วด้วยความที่ป้ายเขียนว่าถ้าไหว้ฉันแล้วจะไม่จน ก็เลยไปเกิดเป็นเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ขึ้นมาหนึ่งองค์เทพเจ้าองค์นั้นชื่อว่า ใครตอบได้เลยนิว
ไฉสิงเอี้ยะ
ถูกต้องเป็นที่มาของเทพเจ้าที่เราเรียกว่าไฉสิงเอียะคือเทพเจ้าแห่งโชคลาภนั่นเองอันนั้นคือ
แต่เขา
original ขององค์ไฉสิงเอียะ ซึ่งประเทศไทยมีอยู่แค่องค์เดียว ที่เดียวคือเล่งเน่ยยี่
อืม
วัดมังกร นะ